สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมไม่ Mega Moto ครับ
รอบที่แล้วใครพลาด Granvia ไปนะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจวันนี้ผมกับพี่เบนซ์ก็ได้สภาพมาต้องบอกเลยว่าโคตรกริปนะครับ
ใช่ฮะ สวยมาก
หล่อมากสวยทั้งภายในและภายนอกนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
สวยมาก
Toyota Granvia V6 นะครับรถคันนี้เป็นปี 1999 นะครับ
ครับผม
ระบบของเธอเช่นเคยนะครับจะเป็นประตูไฟฟ้า
ครับ
มาจากโรงงาน
ใช่ฮะ
ประตูเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด2ฝั่งด้วยกัน
ครับ
แต่ไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียวแบบนี้จากโรงงานนะ
ใช่ครับจากโรงงาน
ไม่ใช่ 2ฝั่งนะ
ครับ
แค่ฝั่งเดียวที่เป็นไฟฟ้าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแมนนวล
ครับ
ความพิเศษของรถคันนี้ผมบอกเลย
นะ
ตอบโจทย์คุณผู้ชมหลายๆท่านที่กำลังหารถทำ Camper รถนอนอยู่
ใช่ฮะ ใช่
รถคันนี้เนี่ยโซนของเบาะหลังของเขาเนี่ย
ครับ
จะเป็น Camper มาแล้ว
ใช่ฮะ
ซึ่งสามารถนอนได้เลย
ใช่
นะครับแต่เบาะเดิมก็ยังมีให้อยู่สำหรับหลายๆท่านที่อาจจะฉันไม่ต้องการทำ
ครับ
Camper
อ่ะ
ก็สามารถยกออกและใส่เบาะเดิมได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะฮะจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า Granvia คันงามคันนี้นะขออนุญาตนะครับเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับ ครับผมข้างหน้าเลยโลโก้โตโยต้านะครับผมสภาพโครเมียมเงาสวยงามนะครับผมกระจังหน้านี่โครเมียมเงาสวยงามเช่นกันไม่มีหักฟันหล่อนะครับ
ครับผม
นี่มีคำว่า Granvia เป็นตัวนูนด้วยนะ บอกเลยว่าดูดีดูแบบเขาเรียกว่าดูแบบเท่นะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ทะเบียนอันนี้จะเป็นหมวดเก่าตรงปีจดเขาด้วยนะ ก็อันนี้มีคุณค่าตัวรถเลยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนเลขทะเบียนมานะ
ครับ
แล้วก็ตัดหมอกเป็นตัดหมอกเหลืองด้วย ก็บอกเลยว่าดูแบบเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นมากๆนะครับผมแล้วมีตัวครอบตรงนี้ที่เป็นของแต่งก็สภาพสวยงามมากๆนะ เลนไฟนี่ใสสวยกริบเลยเป็นของโตโยต้าแท้ด้วยนะครับผม reflector ข้างในนี่ไม่ลอกนะครับผมสภาพสวยงามเลย
ครับผมคุณผู้ชมฮะอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะสีตัวถังของเธอนะเป็นสีบลอนด์เงินตัดกับสีเทานะสวยงามทั้งคันผมบอกเลย
ใช่แล้ว ใช่ครับผมต้องบอกว่าในยุคนั้นนะการที่เป็นรถสี two-tone มันคือรถ luxury รถพรีเมียมนะอย่างเช่นแบบคล้ายๆแบบปาวานะที่เป็นสี two-tone นะใช่ครับผมเขาจะให้ความรู้สึกหรูหราอะไรอย่างนี้นะ
เบนซ์ ครับ
ล้อเดิมของเจ้า Granvia นี่สภาพล้อแม็กคือสวยงามเลยนะครับผมยาง Bridgestone พร้อมใช้งานเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมฮะได้ให้ดูด้านข้างกันบ้างนะของเขานะฮะอย่างแรกเลยที่ผมเห็นคือมีบันได
ใช่แล้ว
นี่นะฮะด้านล่างนะเห็นไหมโอ้โหเป็นสแตนเลสสวยงามนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมมาต่อด้านบนก็จะมีเป็น water guard ของแท้ของเจ้า Granvia คันนี้เลยนะที่เป็นแบบกิ๊บเสียบของเขานะครับผมก็ของแท้สภาพสวยสมบูรณ์เลย
ครับผม
ด้านข้างประตูเห็นไหมก็จะมีตัวสติกเกอร์ของแท้ที่เป็น Granvia นูนนะสภาพสวยงามมากๆนะครับแล้วที่พี่ก๊อฟบอกก็คือฝั่งซ้ายเป็นไฟฟ้า
ใช่ฮะ ครับผม
ฝั่งขวาเป็นประตูดูดนะนี่ก็คือเราเปิดออกงี้แต่เวลาเราปิดด้วยแบบ manual ปกติอะดูประตูเขาลื่นมากนะ
ครับ
นี่นะเวลาเราเข้าไปปุ๊บ กรึ๊บ ดูใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับผม
มาต่อด้านหลังเลยนี่ด้านหลังก็สภาพสีสวยงามเช่นกันนะครับผมเอาผู้ชมเอาไปใช้ก็ใช้งานได้เลยนะไม่ต้องเก็บสีอะไรเลยนะแล้วก็ล้อหลังล้อเดิมของเจ้า Granvia นะครับผมสภาพล้อก็สวยงามเลยดอกยางพร้อมใช้งานนะครับผมแล้วก็เป็นยางปี 22 ด้วย
มาดูด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลย สภาพเลนไฟสวยใสกริบเลยนะครับผมเป็นของโตโยต้าแท้ด้วย reflector ข้างในนี่สภาพสวยงามเลยนะครับไฟตัดหมอกเหลืองนี่สภาพสวยงามแน่นอนเวลาเจอหมอกเยอะๆนะเปิดตัดหมอกเหลืองก็จะเพิ่มจุดสังเกตมากยิ่งขึ้นนะครับมาต่อเลยตัวแก้มฝั่งข้างซ้ายนะ
ครับผม
นี่ดูสี two-tone เขา
แล้วคุณดู เดิมบางแบบนี้ทั้งคันเลยนะ
บางมาก ใช่ครับผมล้อเดิม Granvia ก็สภาพล้อแม็กสวยงามเช่นกันนะครับผมแล้วก็เป็นยาง Bridgestone ปี 2022 เลยยางใหม่ๆใช้งานกันได้อีกยาวเลยนะครับ
ครับผม
ภาษีคันนี้มันพอดีมันอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ไม่ได้ชี้ดูก็คือเขาจะเป็น 23 มีนา 2566 ก็ยังไม่ขาดนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะมาดูด้านข้างฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ water guard ของเขานะนี่
นี่ก็เป็นของแท้ของเจ้า Granvia เลยนะของแท้โตโยต้าเป็นแบบกิ๊บเสียบนะครับ
ครับผมด้านล่างอีกฮะนี่
มีบันไดเช่นกัน
โอ้โหเป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมก็ตัว Granvia ตัวนูนนะก็สภาพสวยสมบูรณ์เช่นกันนะครับประตูฝั่งนี้จะเป็นประตูไฟฟ้าแล้วก็เปิดอย่างนี้เลยปึ๊บนี่ก็จะเลื่อนด้วยระบบไฟฟ้านะ
ประตู ครับผมดู
แล้วเวลาปิดเนี่ยก็คือของเจ้า Granvia ตัวนี้เวลาปิดเขาจะกดอย่างนี้เขาไม่ได้มาเราก็ต้องดึงเข้ามานิดนึง
ไม่ได้มา มันจะมีล็อกดึงนะคุณผู้ชม
นี่ให้มันลงล็อกของสายพานเขาก็จะดูดเป็นประตูไฟฟ้ากลับเข้ามาเอง
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าระบบนี้มาจากโรงงานนะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ใช้งานได้สมบูรณ์นะ
เป็นแบบนี้นะ ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็นี่ฝั่งด้านหลังฝั่งข้างซ้ายนะครับผมก็สีสันสวยงามเช่นกันนะล้อเดิมของเจ้า Granvia ก็สภาพสวยงามเลยแล้วก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี 2022 ใช้งานกันอีกยาวๆเลยครับ
มาดูด้านบ้านท้ายของเจ้า Granvia คันนี้กันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายเลยนี่สภาพสวยงามมากๆนะครับผมใส่กริปเลยแล้วก็ V6 โครเมียมเงาสวยงามนะครับผมไฟท้ายที่ฝาท้ายนะก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ
ครับผม ครับผม
โลโก้โตโยต้านี่เงาสวยงามเลยครับ
ครับผมโลโก้ Granvia อยู่ครบฮะไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมสวยงามเช่นกันคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็พี่กอฟนี่ด้านหลังเขาจะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะโหแบบดูทำให้รถตูดมันดูเต็มมากขึ้นใช่ครับผมสภาพสวยสมบูรณ์เลยแล้วก็
ดูดิ โอ้โห ลงตัวมาก
มีกระจกส่องท้ายมาให้ด้วยสำหรับผู้ชมเวลาถอยอย่างนี้ อาจจะไม่ถนัดมองกระจกส่องตรงนี้ลงมาก็
ครับผม
ทำให้ถอยง่ายยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
บิ๊กก๊อฟพอตรงนี้หน่อยแคมโบ
นั่นแหละ
คือยี่ห้อโช้ค
บางคนอาจ
เมื่อสักครู่เมื่อกี้เราไม่ได้บอกนะ ก็คือว่าจะบอกว่าเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนโช้คยี่ห้อแคมโบมาด้วย 4 ต้นนะ
ครับ
และโช้คแคมโบตัวนี้คือสามารถปรับระดับได้ด้วย ถ้าผู้ชมเอาไปใช้แล้วเกิดแข็งไปนิ่มไปผู้ชมก็ไปปรับได้ตามอัธยาศัยเลยนะ
ใช่ คือต้องบอกว่าปรับได้8ระดับเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมแล้วทีเด็ดของเขานี่
ใช่แล้ว แทนแทนแทน
คุณดู
นี่
โอ้โห
เป็นไงสำหรับสาย Camper
เป็นไงฮะสาย Camper ครับผมบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะคันนี้นี่เพียบพร้อมเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้วครับผมเขาก็ทำมาก็คือแบบเป็นตรงรุ่นของเจ้า Granvia คันนี้เขาเลยนะ ก็เห็นนะเบาะ
ใช่ฮะ
fitting ทุกอย่างดูลงตัวดูดีมากๆนะ
ครับผม
ถ้าผู้ชมไม่ใช้ล่ะ
ไม่ใช้
ดึงออกแค่นี้
ดึงออกดึงออก
ซ้ายขวาดึงออกดึงออก
ตรงนี้เป็นที่นั่งได้ด้วย
อ่ะ ก็ นี่ก็คือก็ผู้ชมจะนั่งซ้ายนั่งขวาได้เลยนะ
นี่ นั่งซ้ายนั่งขวาได้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่ ใช่แล้วจะบอกว่ากล่องเนี้ยมันสามารถเก็บของได้ด้วยโดย
ครับ
สมมุติผู้ชมเปิดแบบแคมปิ้งและนั่งท้ายรถก็นี่วางแก้วซ้ายขวานะ ข้างในนี่เลยแล้วก็ข้างในนี่จะมีลิ้นชักก็ใส่ของแบบเครื่องดื่มกระจุกกระจิกใส่เข้าไปเลยก็นี่นะครับสมบูรณ์มาก
ครับผม ฝั่งด้านขวามือผมเช่นกันนะฮะสามารถใส่ของยาวๆได้อีกนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีปลั๊กอันนี้จะแนะนำนิดนึงว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นแบบ power bank สำหรับ Camper แล้วกันมันจะเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆเลยที่สำหรับใช้ไฟ
เป็น power box power box
power box สำหรับใช้ไฟ 220 โวลต์ได้ผู้ชมก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เลยโดยการที่เราเข้าทางช่องนี้ก็ได้นี่
ครับผม ยัดเข้าไปได้เลย ครับ
เนี่ยผู้ชมก็ใส่เข้าไปนะแล้วก็เอา สาย
power box ต่อ
ต่อมาที่ปลั๊กนี้ผู้ชมก็สามารถอยู่ด้านนอกเนี่ยเสียบปลั๊กเสียบ
เข้าปลั๊กได้เลย
USB ก็ได้พี่ก๊อฟช้อนต่อเข้ามาอีกนิดนึงจะให้ดูว่าเห็นขาเดิมของเขาไหม นี่ขาเบาะเดิมของเขานี่ก็ยังอยู่นะแล้วไม่ใช่อยู่แค่ขาพี่ก๊อฟมาทางนี้เลย นี่เบาะเดิม ของเขาก็ยังอยู่นะครับผมนี่สภาพหนังก็คือสวยงามนะแล้วก็นี่มีที่เท้าแขน
ใช่ฮะ
มีที่วางแก้วก็คือบอกเลยว่าเบาะเดิมของเขาเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ
คือต้องบอกว่าบางคนนะฮะอาจจะแบบว่าเอ้ยผมอยากจะถอดชุดไอ้ตัว Camper ที่นอนนี้ออกสามารถถอดออกได้เลยนะ
ใช่
ยึดน็อตไว้ไม่มีการแปลงเด็ดขาดนะคุณผู้ชมครับยกออกเสร็จแล้วเราก็ใส่เบาะเดิมเข้าไปได้เลย
ใช่แล้วครับ กลับไปตรงขาของเขาได้เลยนะเลื่อนได้ปรับได้ก็คือเป็นเบาะเดิมของเจ้า
ใช่
Granvia เขาเลยนะ
ใช่ครับ
พี่ก๊อฟไม่จบแค่นั้นนี่
มา
ขอดูต่ออีกหน่อยนึงเมื่อกี้ฝั่งขวาดูดฝั่งซ้ายไฟฟ้าฝาท้ายดูดได้เช่นกัน ก็ครบถ้วนปกติเลยครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็จะเป็นรหัส 5VZFE นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซิน 6 สูบแบบ V นะครับผมก็จะ
ครับ
เขาเรียกว่า 3,400 ซีซี
ครับผม
ก็สำหรับผู้ชมที่แบบสาย Camper จ๋าเลยนะหรือว่าขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยบ่อยๆบอกเลยพละกำลังเครื่องยนต์นี้สบาย
ครับ เหลือ
ขึ้นเนินเหลือๆสบายๆแน่นอนเดินทางจากจังหวัดนี่ผลนุ่มละมุนเลยแน่นอนครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะ
ครับผมแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างว่าคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะจ๊ะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้นะไม่น่าค่อยไม่ไหลแน่นอนฮะ
ใช่แล้วครับผมพี่ก๊อฟนี่เพจเดิมคู่ตัวของเขาก็ยังอยู่นี่นะครับผมแล้วจะบอกอย่างว่าเจ้าของเก่าคันนี้เขาใส่โช้คฝาค้ำกระโปรงมาให้ด้วยซึ่งเวลาผู้ชมนี่นะเราเปิดกระโปรงขึ้นมานี่เห็นไหมเราไม่ต้องมานั่งแบบใช้ตะขอตัวนี้ให้เมื่อยมือเลยตะขอเดิมก็อยู่นะนี่นะ ก็ยังอยู่นะแต่ว่าคันนี้คือเขาใส่โช้คมาให้ด้วยก็นิ่มมือสบายๆเลยครับ
มาดูด้านภายในเจ้ารถตู้ Granvia คันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับจะบอกว่าคันนี้นี่ภายนอกก็งามนะภายในนี่บอกเลยว่างามกว่านะ
ใช่ โอ้โหสวยงามมาก
ดูแผงด้านข้างสิขาวสะอาดมากเลยนะครับผมกำมะหยี่นี่ฟูนุ่มสวยงามมากๆนะครับผมลายไม้เงาสวยงามมากๆเลยแล้วก็ด้านข้างมีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ยังสวยสวยสมบูรณ์นะช่องลำโพงนี่ไม่มีแตกหักเลยนะครับพี่ก๊อฟก่อนปรับกระจกไฟฟ้าลงขอให้ดูนี่หน่อยนี่คันนี้ติดเป็นฟิล์มให้คู่ ceramic black มาเลยสำหรับผู้ชมที่เดินทางต่างจังหวัดแบบกลางแดดกลางอะไรอย่างงี้ก็บอกเลยว่ากันความร้อนดีแน่นอนนะครับ
ครับผม
มาพี่เบนซ์เปิด on ให้หน่อยอ๋อขอโทษใจที่ผม
คุณแจ๊น้องอุ้มฮะแม่
แป๊บนึงขอโทษนะครับอ่ะอยู่นี่ อ่ะเปิดให้ผมหน่อย อ่ะนี่นะครับกระจกไฟฟ้าลงได้ปกตินะขึ้นนี่ได้ปกติเช่นกันนะครับ
ครับผม
อ่ะลงอีกที่
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชมครับผมจะแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงนะฮะอันนี้นะผมจะปรับไปทางซ้ายได้ไหมน้องอุ้มดูดิ
ครับ ซ้ายได้ครับ
ขวานะฮะ
ขวาได้ครับ
แต่ขึ้นไม่ได้
ครับ
ลงไม่ได้ตรงนี้นะทางร้านจัดการแก้ไขให้นะฮะจะต้องกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะอันนี้ทางร้านรับแก้ไขให้นะ
ครับผม ครับ
มาถึงด้านภายในผมบอกเลยข้างนอกนี่สวยข้างในนี่ว้าวเลยคุณผู้ชมฮะคือโอ้โหเห็นแล้ว
ว้าวมาก จะละลาย
ใจละลายจริงๆนะ
อยากมาใส่ Camper บ้างไหม
นั่นน่ะดิคุณดูนะคุณดูสภาพหนังนะสภาพเบาะทุกอย่างผมบอกเลยนะว่าสภาพดีมากนะคุณผู้ชมว่า
ใช่แล้วครับ
ไม่แตกไม่ขาดได้ทุกอย่างไม่มีร่นเบาะสวยมากพนักพิงสวยมากนะฮะคุณผู้ชมครับเท้าแขนมีอยู่ใช้งานได้คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่ดัชบอร์ดหรือคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะ
ใช่แล้ว ครับ
ใหญ่โตอลังการคุณผู้ชมลองดูดิโอ้โหสวยงามเดิมนะฮะคุณผู้ชมครับไร้ตำหนิไม่แตกไม่หักแต่อย่างใดนะ
ใช่แล้ว
control ตรงกลางฮะหรูหราด้วยลายไม้คุณเห็นมาตกแต่งมานะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ครับ
ช่องแอร์ control แอร์ของเดิมทุกอย่างวิทยุคุณจะได้เป็น2ดินนะ DVD ของ Pioneer นะ
ใช่แล้ว
และสายอันนี้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนต่อแฟลชไดรฟ์
ต่อ แฟลชได้หรือว่าต่อจากตู้โทรศัพท์อะไรเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมใช่ครับผมนี่โชว์หน่อยนี่
ใช่เพื่อฟังเพลงได้ นี่
ถาดวางของวางโทรศัพท์หรือคุณจะวางอะไรก็ได้
ช่องนี้ด้วยช่องนี้ก็มี
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่เคลียร์บุหรี่อยู่ช่องนี้เห็นไหมอยู่ครบ2ช่องเลยนะ
คือจะบอกว่า Granvia เนี่ย option ของเขาเยอะมากนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เก๊ะใหญ่คุณดูนะฮะไว้
ใช่ครับผม อลังการ
ของอลังการได้นะคุณผู้ชมครับไว้ของได้อีกไว้แก้วน้ำได้อีก1 2 3 4คุณดูดิเก๊ะที่ของเขาให้มานะเยอะมากผมบอกเลย
ใช่ครับผมพี่ก๊อฟมองตามอีกทีนึงด้วยนี่คันนี้ตัวผู้ฉุกเฉินของเขานะนี่ก็ยังอยู่นะครับผมที่เดิมของเขาเลยขาล็อกอยู่ครบเดิมเลยครับ
พุ มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างขวานี่ตัวผ้ากำมะหยี่ของเขาก็สภาพสวยงามเช่นกันนะครับมือเปิดตรงนี้สภาพสมบูรณ์ไม่แตกหักนะลายไม้ตรงนี้นี่สวยงามมากๆนะครับด้านข้างฝั่งข้างขวาก็จะมีช่องเก็บของเช่นกันนะครับผมก็สภาพสวยสมบูรณ์นะผ้าด้านข้างนี่ขาวสะอาดนะครับช่องลำโพงไม่แตกหักนะมากระจกไฟฟ้าต่อเลยนี่ลง ขึ้นลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลงอีกทีปรับข้างให้ชมนะครับผม ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ไปทางขวา ซ้าย ขึ้น แล้วก็ลง นี่ใช้งานได้ครบปกติครับ
ฮะคุณผู้ชมฮะมาดูเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะฮะก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณดูเอาเองแล้วกันว่าสวยขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมผมไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยนะคุณผู้ชมครับสวยงามไม่แตกไม่ขาดได้ทุกอย่างดีไม่มีร่นเบาะนั่งพนักพิงแน่นปีกกระชับเท้าแขนมีให้ครบนี่เป็นไงฮะ
ใช่แล้ว ใช่ครับผมแล้วฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานนะที่เป็นปรับไฟฟ้านะครับผมจะเป็นแค่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะแล้วปุ่มปรับเขาอยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับผม
เริ่มจากนี้เลยเดินหน้านะครับ นี่ถอยหลัง เดินลื่นเลยแล้วก็พนักพิงนี่ขึ้น ลงใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับผมมาดูด้านพวงมาลัยกันบ้างนะฮะผู้ชมครับพวงมาลัยเดิมนะฮะโดดเด่นด้วยโลโก้โตโยต้าฮะมาพร้อมระบบ SRS หรือว่า Airbag นั่นเองนะพวงมาลัยสวยงามมากนะฮะคุณผู้ชมครับผมคันนี้ต้องบอกอย่างว่าเป็นเขาเรียกว่าเกียร์มือ
ใช่แล้วครับ
เกียร์ออโต้เกียร์คอ
เกียร์คอ ครับ
นะฮะเป็นออโต้นะฮะคุณผู้ชมครับผมมาดูที่ด้านไมล์กันบ้างคุณผู้ชมฮะไมล์สวยใสกริบแบบนี้คันนี้วิ่งมาเพียง 233,584 กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์ไทยยืนยันการันตีว่าไม่มีการกระไมล์เด็ดขาดนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ
บนหัวผมมีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมครับไฟตรงกลางติดหมดนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
บังแดดฝั่งด้านขวาคนขับเปิดลงมาไม่มีกระจกกับไฟแต่งหน้าจากโรงงานนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ
ฝั่งด้านซ้ายของผมเปิดลงมาฮะพร้อมกระเป๋าซาริโอ <laughs> ไม่ใช่คุณผู้ชมฮะ
ครับ
พอเปิดลงมานะฮะมันก็จะเป็นกระจกแต่ว่าไม่มีไฟแต่งหน้ามาจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะ
กระจก ใช่แล้ว
ผมให้ดูนะฮะบนหัวผมไฮไลท์อย่างที่หนึ่งนี่
มันคือเสน่ห์ของเขาเลยแหละ
ใช่ฮะต้องมี
นะเปิดเลย
เปิดเอา
แย่งกันเปิดอีก
โอเค
นี่ก็คือจะต้องบอกว่าตัว moonroof ตอนหน้าของเจ้า Granvia เขาเนี่ยจะเป็นมือเปิดอย่างนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะเพราะว่าแม้กระทั่งเจ้าเอาผ่าตัวใหม่ๆแต่กระจกตอนหน้าเขาก็เปิดแบบนี้นะ
ใช่ฮะ ใช่ ใช่ครับผม
จะให้ดูว่าเปิดบีบนิ่มๆแค่นี้เลยดันขึ้น
และดันขึ้น
ใช่ก็ผู้ชมแง้มกระจกนิดๆนะขับรถต่างจังหวัดอากาศเย็นๆ
ครับผม
flow อากาศเย็นๆนะฟินแน่นอน
ใช่เลยมาถึงห้องโดยสารตอน 2 กันบ้างนะฮะด้านหลังกันนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตฮะเริ่มจากเบาะเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผม ใช่แล้วนี่
เบาะหนังนะฮะให้ดูสภาพความสวยของเธอนะฮะนี่ไม่มีแตกไม่มีขาดคุณผู้ชมฮะ
ใช่แล้ว
เบาะนั่งพนักพิงครับผม
นี่เท้าแขนซ้ายขวาแข็งแรงใช้งานได้ปกติเลย
ครับแขนซ้ายขวาอยู่ครบนะฮะคุณผู้ชมครับให้ดูเบาะกันนะให้ดูเบาะกัน
อ่ะให้ดูสภาพเบาะก่อน
เดี๋ยวค่อยดูออปชั่น
ใช่แล้ว
ฝั่งที่ผมนั่งนะฮะคุณผู้ชมครับเบาะหนังนะฮะอาจจะมีเลอะๆบ้างนะฮะคุณผู้ชมตรงนี้เดี๋ยวผมพยายาม clean ให้นะฮะให้ได้ดีที่สุดละกันนะฮะคุณผู้ชมครับผมแต่จะให้ดูสภาพเบาะก่อนนะว่าหนังของเธอไม่ได้แตกไม่ได้ขาดทั้งเบาะนั่งแล้วก็พนักพิงฮะ
ดีที่สุด ครับ ใช่ครับ
เท้าแขนทั้งสองยังอยู่และยังใช้งานได้นะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับผมอ่ะ
อย่าเพิ่งดูเบาะ ดู
ไปนี่ก็คือจะบอกว่าตรงนี้มันจะเป็นชุดแผงเป่าลมซึ่งชุดนี้เขาจะไม่ได้เป่าข้างบนเขาจะเป็นเกินการที่เราเปิดปุ๊บตรงนี้เดี๋ยวกดปุ่มนี้กันปุ๊บนี่เปิดเป็นไฮนี่ลมเขาจะออกที่รองเท้า
ครับผม
สำหรับผู้ชมเวลาไปเที่ยวอากาศหนาวๆอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีลมเป่าเท้าทำให้ผู้ชมอุ่นขึ้นนะก็จะมีตอนหน้าตรงนี้ด้วยแล้วก็จะมีตรงกลางอีกที่หนึ่งนะใช่เขาจะเป็นแบบลมร้อนลมแบบฮีตเตอร์อะไรอย่างงี้นะครับผมผู้ชมไม่ใช้ก็ปิดไปแล้วก็ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟแบบ110
ใช่ครับ แค่นั้นเอง
โวลต์ AC ระบบไฟ
ครับผม
AC นะก็เสียบปลั๊กนี้นะครับแล้วก็จะมีนี่ที่เคเบิลอยู่ตรงนี้ก็ครบถ้วนนะครับ
ครับผม โอ้โหเป็นไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะต่อมาผมอยากจะโชว์ option ให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะเอาบอกก่อนเลยข้างบนก่อน
เอาเบาะก่อนดิอ่ะข้างบน
ข้างบนก่อนข้างบน
ข้างบนก่อนเนี่ยข้าง
ก็ได้อ่ะ
เพราะมันจะได้สว่าง
บนก่อนเนี่ย ข้างบนก่อนดีกว่า
ได้ เริ่มนะ
จัดไป
รีวิวรถตู้นี้ option มันเยอะแล้วเหนื่อยจริงๆ
คือต้องบอกว่า Granvia เป็นรถที่ option เยอะมากคุณผู้ชมฮะ
ใช่เหมือนผมเป็นรถน่าใช้มากนะ
และผมอยากจะรีวิวให้มันครบทุกอย่างเพราะว่าอะไรรู้ไหมให้ดูว่า option มันใช้ได้หมดจริงๆ
ใช่เพราะว่าบอกเลยนะบางทีไปดูที่อื่นเนี่ยเอาของเราเป็น reference ได้เลยว่าใช้ได้ตามนี้ไหม
ใช่
มาหมุนลุบบานใหญ่ตอนหลัง นี่นะผมเปิดพร้อมม่านไปเลย
โอ้โหเป็นไงอะ แล้วบานใหญ่มากคุณดูบานใหญ่มากอะ
โอ้โหใหญ่จริง ใหญ่โตอลังการนี่แล้วให้ดูนะสุดนะเปิดได้สุดนะเวลาปิดก็ปิดระบบไฟฟ้ามาอย่างนี้เลย
ใช่
นี่
โอ้โห
เงียบปุ๊บนี่แล้วเขาจะเป็นระบบ safety นะเผื่อมีอะไรอย่างนี้เขาจะหยุดหนึ่งขยักนะแล้วก็กดต่ออีกทีหนึ่งนี่
ครับผม
ลื่นๆ
คุณดูดิ
ใช้งานได้ปกติเลย
โอ้โหเป็นไงฮะ
สมบูรณ์มากแล้วก็นี่แอร์ข้างบนที่ผมบอกมันจะแยกชุดกับข้างล่างเมื่อสักครู่นะครับมันจะมีแอร์อยู่ที่เพดานด้วยแล้วก็
ครับ
ให้ดูเลยนี่ไฟติดนะแล้วก็มีแอร์ช่องแอร์ไม่หักนะครับสภาพสวยงามนะ
ครับผม
เปิดด้านหลังแล้วเปิดให้ขึ้นไปนี่จะมีลมทำงานขึ้นมานะครับ
เย็นแน่นอน
เย็นแน่นอนแล้วก็ฝั่งนี้ช่องแอร์สวยงามไม่แตกหักเช่นกันนะครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็เปิดไฟนี่ก็ติดครบปกตินะครับ
ครับผม
มาถึงเบาะกันต่อดีกว่า
มาดู option เบาะของเขาบ้างนะว่าทำอะไรได้บ้าง
ขอเลื่อนก่อนแล้วกันเริ่มจากดึงก้านตรงนี้นะ ก้านเขาจะอยู่ตรงนี้
ครับผม ใช่ฮะ
นี่เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลังได้
ใช่เขาจะเดินหน้าถอยหลังได้นะครับแล้วก็เวลาจากหมุนเบาะมันจะเป็นสลักให้กดตรงนี้ ตรงข้างหน้านี้เช่นกันแล้วเวลาหมุนเนี่ยเราหมุนหันออกตัวรถนะคือถ้าไปเบาะฝั่งขวาก็หมุนหาตัวรถฝั่งนู้นก็หมุนหาตัวออกตัวรถ
โอเค น้องอุ้มหมุนก่อน
นี่อ่ะติดเบาะติดเบาะนี่เราก็หมุนมาอย่างนี้เลย
น้องอุ้มหมุนนะฮะโอเคเดี๋ยวฝั่งผมจะหมุนนะฮะคุณผู้ชมครับ
นะ
นี่เป็นไง
นี่เป็นไง
คือหมุนได้นะฮะคุณผู้ชมครับติดเบาะนิดนึงโอเคเห็นไหมฮะ
ใช่แล้ว
ปึ๊บ
หมุนเลยนี่
เป็นไงฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็เลื่อนนะคุณผู้ชมเลื่อนก็โยกเข้ามาธรรมดานะฮะ
ให้มันล็อกก่อนแล้วพี่เบนก็เลื่อนเลยนี่แค่นี้เอง นี่มันก็จะไปต่อกับตัวที่
ที่นอน
Camper นอนเราเมื่อสักครู่นี้
ใช่ฮะ
หรือถ้าผู้ชมเนี่ยอาจจะแบบนั่งอยากนั่งคุย
ครับ
เราก็แค่ถอยเบาะตัวนี้ออกแป๊บนึงนะ นี่เราแค่ถอยเบาะตัวนี้ออกเราก็จะสามารถขึ้นมานั่งแบบนี้
ใช่ฮะ
โดยการที่แบบอาจจะมีลูกนอนสามีภรรยานอน
ครับ นั่งเล่นอะไรกันอยู่
ใช่ครับผมแล้วก็ฝั่งนี้เขาจะมีโต๊ะอันนี้เพิ่มมาได้ด้วยดึงขึ้นมาปึ๊บนี่มันก็จะวางของนี้ได้อีกนะแข็งแรงนะ
ครับผม
แล้วก็
คือต้องบอกว่าเรียกได้ว่าอเนกประสงค์เลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะคุณผู้ชมผมอยากจะให้ดูได้อยากจะให้คุณผู้ชม
เดี๋ยวก็ ใช่แล้วครับผม
แนะนำคุณผู้ชมหน่อย คือถ้ามันมีรถนอนแบบนี้อ่ะลูกเมียไม่ต้องเอาไป
เฮ้ย
แล้วเอาใครไป
ใครไปอ่ะ
N N N
เฮ้ยไม่ได้ดิเราคนรักครอบครัว
N N
อย่างนี้
ชอบงาน N
เข้าเรื่องกันต่อ พามาดูข้างหลัง
ปิดเลยพูดเยอะ
ปิดเลยพูดมากพูดมากปิดเลย
พูดไม่ค่อยเข้าหูสำหรับสายเราครอบครัว
มา พาโชว์ข้างหลังหน่อยดีกว่า
อ่ะข้างหลังนะครับก็คือขอดูที่หลังคาก่อนไฟหลังคาเขาเนี่ยสังเกตไหมมันจะเป็นขาวแบบนีออนนะซึ่งมันจะไม่ใช่ขาวแบบฟุ้งๆในยุคใหม่ที่มันเป็นแบบ LED อะไรอย่างนี้
ครับ
ก็สีขาวอย่างนี้บอกเป็น warm อย่างนี้นะบอกเลยว่าดูดีนะแล้วก็ตรงนี้นี่เขาจะมีปุ่มปรับม่านไฟฟ้า นี่
จะปิดผมอีกแล้วเดิมแม่
<laughs> รู้ตัวหลบทันหลบทัน
ไอ้นี่
นี่มันเป็นไฟฟ้านะก็คือกดจากนี้ได้นี่ใช้งานได้นะแล้วมันจะกดได้อีกชุดหนึ่งเนี่ยคือข้างหน้าด้วยฝั่งขวาก็มีกิ๊กกดไปแล้วให้ดูนี่อ่ะ ใช้งานได้นะอ่ะพี่ก๊อฟขึ้นมาเดี๋ยวผมกดจากด้านหน้าให้ชม อันนี้นะผมจะเป็นการที่ผมกดจากด้านหน้านะครับ
ครับผม
ผมขอเริ่มที่ฝาท้ายพี่ก๊อฟ
อ่ะโอเค
เมื่อกี้เราด้านข้างเราขอเริ่มที่ฝาท้าย
ฝาท้ายก่อนอ่ะ
นี่นะฝาท้ายด้านข้าง พอถ้ากดจากตอนหน้าเนี่ยเขาจะทำงานพร้อมกันหมด นี่ทั้ง4ผืนนะพี่ก๊อฟเนี่ย นี่นะ
โอ้โห
ทำงานครบทั้ง4ผืนนะครับแล้วก็พี่ก๊อฟไปทางประตูฝั่งข้างซ้ายเลยเมื่อกี้ยังไม่ได้โชว์ก็คือว่าเราปิดจากคนขับประตูสไลด์ฝั่งข้างซ้ายนะ
ฝั่งผมนี้
นี่ นะเห็นไหมอันนี้ผมกดจากคนขับนะปิด ให้ขอล็อกเสร็จแล้วผมเปิด นี่จากคนขับก็ control ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับบอกเลยว่าครบถ้วนสมบูรณ์
แบบนี้เขาเรียกว่ารถตู้มหาสนุกนั่นเองนะ
ทดลองขับจริงนะครับ ตอนนี้พวกเราก็ยังอยู่ในเจ้า Toyota Granvia กันนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือ Moonroof นะครับ เปิดให้เห็นเลยนะครับ ว่าความโปร่งของเขาเป็นยังไงนะครับ ฝั่งผมก็เปิดอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมจะได้ดูแบบสว่างๆนะครับ ว่าภายในของเขาเนี่ยสวยจริงหรือเปล่านะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ที่บอกว่านอนได้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ เปลี่ยนเอาเบาะมาวางได้ แต่สำหรับใครเป็นแนว Camper จริงๆนะ นอนในรถนะ ผมบอกเลย ตอบโจทย์คันนี้จริงๆ สวยงามมากนะครับ และผมบอกเลยว่านั่งนิ่มนวลมาก เพราะว่าเจ้าของเก่า เปลี่ยนโช้คไปทั้ง 4 ต้นนะครับ เป็นโช้คปรับระดับได้ทั้งหมด 8 ระดับด้วยกันนะครับ
ใช่แล้ว
โอ้โห สวยงามนะครับ ไฟเปิดติดนะครับ ทุกดวงนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ อ่ะ
ข้างหน้าเลยนี่พวงมาลัยเอ้ยขอลงก่อนเลยขอก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนรถติด
วิ่ง V6 ดูดิ
คุณดูดิ
นี่รถตู้วะเนี่ย ระวังระวัง
หลงรักอะคันนี้
โอ้โห
หลงรักก็บอกเลย
พี่เบนซ์บอกรัก Granvia เลย
หลงรักเลยจริงๆนะคันนี้
อยากจะขายคาราเวลมาขับ Granvia ซะเหลือเกิน
อันนี้ขับที่โหมด D ธรรมดานะมันไม่แรงไม่สะใจเปิด
ดูดิ
power ไปอีกทีนึง
มี power อีก โอ้โห
นี่มันก็จะทดเกียร์ให้แบบมัน
โอ้โห
ดูสิ
ขึ้น พูดบอกเลยว่าขับดีมากอ่ะ
จี๊ดจ๊าด จี๊ดจ๊าด
เพราะกดไปเนี่ยเครื่องบอกเลยว่าจี๊จ๊าดอย่างที่พี่เบนพูดเลยจี๊จ๊าดมากแล้วคือรถตู้เนี่ยกดขนาดนี้ดูดิ
ใช่จี๊ดจ๊าด
คือมันขับแบบดีมากเลยนะขึ้นคอ
เรียกมาเรียกมาเลยนะครับ
นี่ดูขึ้นคอสะพานนะเนี่ย นิ่มนะ
โอ้โหดูดิ
ดูดิ
ซึ่งถ้าผู้ชมบอกนางนิ่มไม่พอผู้ชมก็ไปปรับระดับเพิ่มเอาหรือถ้าผู้ชมบอกเฮ้ยฉันว่ามันย้วยไปอ่ะคุณ
ใช่
อ่า
ไปปรับแข็งขึ้น
อืม
อ่า
ก็ตามอัธยาศัยคุณผู้ชมได้เลยนะและอีกอย่างคันนี้ยางก็ปี22ด้วยอ่ะยางใหม่ๆดอกนิ่มๆ
อ่า โอ้โห ยางใหม่อีก
โหใช้งานแบบสบายใจแน่นอน
โอ้เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษารถได้ดีนะครับผมบอกเลยนะครับนี่นะครับดูดิ
ใช่ครับผมอ่ะ รถติดแล้วดูคอนโซลสวยงามนี่ให้ฟังเสียงวิทยุหน่อย
สวยงามโอ้โหดูดิทุกอย่าง
นี่
วิทยุเสียงดีอีกนะครับดูสิ
โอ้โห
โอ้
เนี้ย
อ่ะ
วิทยุก็เสียงดีเข้าท่าเลยแล้วก็
เออ
หน้าจอเรือนไมล์อันเนี้ยรุ่นเนี้ยเขาจะเป็นจอแบบหน้ามืดสังเกตนะนี่ติดครบหมดนะ
อ่า ครับ
จอสว่างสวยสวยงามเลยพวงมาลัยที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่แล้วก็คือสวยงามเลย
ครับ
ครบถ้วนมาก
ครับ
ก็เครื่องยนต์บอกเลยว่า เครื่องยนต์ 3,400 ซีซีตัวนี้อัตราเร่งดีแน่นอนครับแล้วถ้าผู้ชมยิ่งเป็นสาย camper ชอบขึ้นเขาอะไรบ่อยๆนะก็พละกำลังเขาเนี่ยเหลือเฟือแน่นอนครับสมบูรณ์เกียร์ปกติแน่นอนทั้งรอบสูงรอบต่ำโหมดธรรมดาโหมด power เมื่อกี้ให้ชมแล้วปกติครับแล้วก็ช่วงล่างสมบูรณ์มากไม่มีเสียงกุกกักเลยแล้วก็ feel ของเขาก็คือ Granvia เดิมๆแหละแต่ถ้าอยากนิ่มขึ้นก็ปรับอยากแข็งขึ้นก็ปรับครบถ้วนครับอเนกประสงค์สุดๆ
ครับ ครับและส่วนคนที่นั่งแถว2นะครับเมื่อกี้ไม่ในรีวิวไม่ได้บอกไปนะครับมีที่วางเท้านะครับถ้าไม่ได้วางก็เก็บขึ้นไปนะครับ ผลักขึ้นได้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ โอ้โห พร้อมจริงๆอ่ะ คุณผู้ชมลองคำนวณก่อนนะว่าในราคาที่เราจะเปิดให้คุณผู้ชมเนี่ยในราคา 200,000 กว่าบาทเนี่ยคุณผู้ชมสามารถซื้อรถตู้รถครอบครัวแบบไหนได้บ้างและเป็นออปชั่นแบบนี้ ขอปิดม่านหน่อยดิมันมืดนี่สั่งการไฟฟ้าอีก
อยากมืดใช่ไหม
สี่เลยหมดเลยเห็นไหม
นี่
ดูสิ
ปิดขนาดนี้รถตู้จับเด็ก
ครบไหม เอาปิดอีกเพราะอันนี้มันไม่ใช่รถครอบครัว
อันนี้จะจับเด็กหรือห้องเชือดเด็ก
อ่ะ นี่ครับอย่าลืมนะครับนี่ไว้เอ็นไว้เอ็น
เรานี่นะ
<laughs> ดูดิมืดเลยโอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับรถครอบครัวแบบนี้สำหรับเจ้า Toyota Granvia นะครับ Mega Moto จัดแบบหลากหลายให้กับคุณผู้ชมจริงสำหรับ Granvia รอบที่แล้วเป็นเบาะ Well Cab
ใช่ครับ
รอบนี้มาในแนว Camper สำหรับท่านที่ต้องการไปกางเต็นท์หรือว่านอนในรถนะครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับมันไม่ได้แปลงอะไร
อ่าใช่
ถ้าช่วงนี้ฉันไม่ได้ไปกางเต็นท์หรือไป Camper นอนในรถอะไรต่างๆ
อ่า ครับผม
ก็เปลี่ยนเอาเบาะใส่ลงไป
ใช่ครับ
รางทุกอย่างยังอยู่
อยู่ครบเหมือนเดิม
หมุดทุกอย่างยังอยู่ใส่ไว้ให้ในเก๊ะแล้ว
ใช่ฮะ
เรียบร้อย
ครบครับ
นะครับรถสภาพสวยทั้งภายในและภายนอกบอกเลยนางฟ้ามาก
ครับผมใช่
มากจริงๆ
ใจละลาย
ใจละลายจะหารถสภาพแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ายากเพราะว่ารถเนี่ยเขาก็อย่างที่บอกไปว่าก็คือปีเก่าแล้ว
ครับเก่าลงทุกวัน
ระบบไฟฟ้าใช้ได้อีก moonroof ใช้ได้ประตูไฟฟ้าใช้ได้ม่านไฟฟ้าใช้ได้
ครับ
ครบครัน
ทั้งคันฮะคันนี้
ในราคาแค่ 269,000 บาทเท่านั้นถูกกว่าคันที่แล้วอีกนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยครับ
ครับ คันนี้เริ่มต้นดาวที่ 139,000 บาทเท่านั้นฮะ
ใครที่หาอยู่นะครับทุกวันนี้คันที่แล้วยังโทรอยู่ต้องรีบดูคลิปนี้และรีบตัดสินใจนะครับไม่งั้นผมบอกเลยอกหักอีกแล้ว
ครับ
เราพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ